ไปยังไง
ใครจะถึงก่อนใครจะถึงก่อนโอ้ยฉี่จะตกโอ้โห
อึ๊บ ไม่ขึ้นแล้วค่ะไปแล้ว
โอ้โห
โอ้ย
ฮึบฮึบฮึบ
เออกลัวตกจังเลย
ทางไหนเนี่ยทางไหนพี่โจ๊กทางไหน
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
ทางไหนวะพี่
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโต้งคุงด้วยนะครับและวันนี้ครับปากัวเกนชินใครไปถึงจุดเป้าหมายก่อนเป็นผู้ชนะครับผมอ่าและวันนี้ฮะ Qiqi ครับรับบทเป็นกรรมการวันนี้ครับมีทางด้านของซายุครีแล้วก็ดิโอนานะครับแล้วก็ทางด้านของ Neszie Gaming แล้วก็พี่สึสึด้วยนะครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
โอเคครับตอนนี้พร้อมกันหรือยังเอ่ยเด็กๆทั้งสามคน
อมเดียวครับ
ยัง
พร้อมแล้วค่ะ
ยังงง map อยู่เลยอ่ะ
<laughs> ครี
<laughs>
เราจะไปทางไหนก่อนเนี่ย
คีงงไม่ได้นี่ครีอ่ะเดี๋ยวเรา
ไม่เป็นไรพี่ เรา
ตามมา
งงกันทุกคน
ไปไปพร้อมก็ได้พร้อมก็ได้
มามาตามมาเลยตามมาเลยทางนี้ทางนี้ทางนี้อ่ะจุด
รอแมวด้วย
รอแมวด้วย
จุดสตาร์ทคือตรงนี้นะคะทุกคนเนี่ยทุกคนต้องเริ่มจากตรงนี้แล้วก็ปีนขึ้นไปเรื่อยๆอ่าอันนี้นะครับมีข้อแม้ว่าห้ามตกเด็ดขาดนะครับถ้าตกต้องเริ่มใหม่นะครับผม <laughs> ต้องเริ่มจากจุดนี้ใหม่นะครับ
ไม่นะ
กด ทุกคนพร้อมหรือยังเข้าใจกันหรือเปล่า
มีแววว่าจะ
เข้าใจแล้วค่ะ
เชื่อว่า
เจอกันจุดนี้ทุกๆสิบห้าวินาทีครับ
ไม่ขนาดนั้นหรอกผมว่าแบบว่าครีเนี่ยต้องแบบได้แน่นอนเออตอนนี้ทุกคนน่าจะพร้อมแล้วเอาแล้วนะให้ทุกคนยืนหน้ากระดานสามเรียงหน้ากระดานเลยฮะอ่ะเชื่อฟังเรานะเชื่อฟังเรานะเข้าใจนะโอเค
เข้าใจค่ะ
เราจะขึ้นไปให้ดูก่อนนะครับนี่นะฮะไปแล้วถ้าพร้อมแล้วเอาแล้วนะเอาแล้วนะเอาจริงแล้วนะสามสองหนึ่งเริ่มไปเลย
ว้า ยมาแล้วค่ะเอ้ยลื่น
เอ อมาเลยฮะมาเลยตามทางมาเลยครับมาเลยครับห้ามตกนะห้ามตกนะไปเลยไปเลยไปเลยเอาแล้ว
ไปไงอ่ะอันนั้นอ่ะ <laughs> กระโดดไปต่อได้เหรอนำเลย
อึ๊บ
อึ๊บ
ไอ้ยา
อุ้ย
เออเออเอาวะเฮ้ยเอ้ยเขาไปกันได้เขาไปกันได้อ่ะต่อเลยครับ
อึ๊บ
เฮ้ยยะ
มาแล้วค่ะอุ๊ย
ไปไว้ ได้
ได้ไหมได้ไหมได้ไหมอ่าเด็กๆไปกันเลย
รอดรอด
โอ้โหไปไปไป
สายุรอฉันด้วย
ไปยังไงเนี่ยไปยังไง
ใครจะถึงก่อนใครจะถึงก่อนโอ้ยฉี่จะตกโอ้โห
อึ๊บ
โอ้ย
เออ
ไป
อึ๊บ
โอ้ย
ไปกันเลยไปกันเลย
อ้ายรอฉันด้วยค่ะ
เฮ้ยสายุจะชนะหรือเปล่าเนี่ยนำเพื่อนเลยอ่ะ
เฮ้ย เอา ขึ้นยังไงเนี่ย
โอ้ stamina
เฮ้ยไม่ใช่
ไป
จะจะหมด
ตรงนั้นทุกคนนะข้างล่างครับข้างล่างทุกคนข้างล่างครับตรงนี้ตรงนี้
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไวนะ
ตรงนี้ก่อนนะตรงนี้ก่อนตรงนี้เออนำไปนำไป
ไอ้ ครับ จ้า
นั่นแหละครับห้ามลงข้างล่างนะครับเออ
เอ้ย
อ้า
อุ้ยตรงนี้
ย
ไปนะ
ตรงนี้
อึ๊บ
อึ๊บ
อึ๊บ ขึ้นยังไงกันเนี่ย
ฮะ
ไม่ขึ้นแล้วค่ะไปแล้ว
โอ้
โอ้ย
ฮึบ ฮึบ ฮึบโอ้เดี๋ยวหน้าไหวไหมนะ
อ้า
อ่ะ
เอาละตอนนี้ฮะมาขึ้นมาเรื่อยๆแล้วครับเหมือนซายุจะเป็นฝ่ายนำนะเนี่ย
จ้ะ อ่าไม่นะเกาะถึงไหม ถึงไหม
เฮ้ย ซายุกับคีสูสีกันมากครับตอนนี้
อึบ
ไอ้จ้า
เออกลัวตกจังเลย
ทางไหนเนี่ยทางไหน พี่โต้งทางไหน
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
ทางไหนวะพี่
ทางนี้ไงทางนี้ทางนี้นี่ตามมาตามมาเรา
นี้คือไหนเนี่ยพี่มาถูกทางไหมเนี่ย
พี่ต้องอ้อมพี่ต้องอ้อม
งง
นี่ตรงนี้ตรงนี้ใช่ใช่ต้องอ้อมบ้านต้องอ้อมบ้าน
บ้านมาพี่ โอ้ย
มาแล้วค่ะ
มาเลย
เออมากันเลยฮะมากันเลยไปเลยไปเลยครับไปเลยครับ
อึบ
เออพี่บอกว่าให้หนูไปเลยแต่หนูยังไม่รู้เลยหนูหนูต้องไปต่อทางไหนอ่ะ
เอาทางนี้ไงนี่ตรงนี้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 
จ้ะ อาจ้ะ อุ้ยอะไรอะตะกี้อะไรขึ้น
อ่าอันนี้
เกิดอะไรขึ้นอุ้ยเกือบแล้วเกือบแล้ว
อ่าอันนี้อันนี้อ่าเลาะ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 
เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบโอ้ยเอา
อ้ายติด
ฮึบ นำแล้วครับจังหวะนี้นะครับไม่รู้ว่าใครจะได้ที่หนึ่งนะแต่ตอนนี้เรา
ว้ายมาไกลมาก
ปึ๊บโอเค เอ้ยขี่มาแล้วดีทางนี้เลยครับทางนี้จะถึงเส้นชัยแล้วครับจะถึงเส้นชัยแล้ว เอาแล้วนะอันนี้ต้อง advance หน่อย
วิน้องกีเขามาแรงแซงทางโค้ง
ปึ๊บใครกดตรงนั้นก่อนถึงถือว่าเป็นผู้ชนะนะครับใครกดตรงนี้ก่อน
อ้า ยจะต้องถึงก่อน
นี่ใครกดสัมผัสสาย
อาจารย์
อ้าวโอเค
เย้
เออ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 
คนแรกที่เข้าถึงก่อนนะครับคือ ซายุนะครับผมซายุ
เย้
คนที่หนึ่งฮะ
เย
อันดับสองที่กรร้มการเห็นก็คือดีโอน่าครับผมและคลีคนสุดท้ายครับ <laughs> ขอขอสัมภาษณ์ผู้แข่งขันนะฮะรู้สึกยังไงกับแมปครับผม
หวาดเสียวทุก การกระโดด
เสี่ยวท้องมากเลยค่ะกลัวตกค่ะ
เดี๋ยวนะ
แล้วแบบ
และคีนะฮะ
กลัวที่สูงค่ะ
คี
งงครับ คำเดียวเลยฮะงงครับ
งงครับ
ทุกคนมีการจะไปเลาะเลาะทางลัดด้วยอ่ะไม่ได้นะเมื่อกี้เราเห็นไม่ได้นะเราต้องไปทำตามทางของเราไว้โอเค โอเคครับก็สรุปการแข่งขันนี้นะครับ ซายุอันดับที่หนึ่งนะครับเดียวน่าอันดับที่สองแล้วก็ครีอันดับที่สามนะครับเป็นไงกันบ้างครับทุกคนกับปากัวเกนชินบอกเลยว่าสับสนและวุ่นวายมากๆทุกคนถึงกับขั้นต้องเสียวตกกันตลอดเลยนะฮะแล้วไว้พบกันใหม่กันในคลิปต่อไปนะครับว่าจะเป็นคลิปอะไรสำหรับวันนี้พวกเราทั้งสี่คนคงจะต้องขอตัวลาไปแล้วนะครับเจอกันใหม่ในครั้งต่อไปครับบ๊ายบาย
ไปบาย
ครับ
บ๊ายบายค่ะ
ไปแล้วบ๊ายบายยา